กิจกรรมกับชุมชนของบังอับดุลเลาะห์ ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บังอับดุลเลาะห์นี่ก็อยู่ในชุมชนของมุสลิมเนาะกิจกรรมอะไรต่างๆที่บังสามารถเข้าร่วมได้เนี่ยมันมีหลากหลายแล้วก็หลายอย่างเลยครับเพื่อนๆผมจะมาคุยกับป๊ะของบังอับดุลเลาะห์เนาะป๊ะเนี่ยคือพ่อนะครับคือคุณพ่อของบังอับดุลเลาะห์
ครับ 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 คุณพ่อครับ
ป๊ะป๊ะชื่ออะไรครับ
สาและมาลี
ซาและมะลีเนาะ
ครับ
จะถามว่าบังอับดุลเลาะห์เนี่ย
ครับ
เขา เขาไปมัสยิดไปละหมาด ร่วมกับคนอื่นๆได้ด้วยไหม
ได้ครับ
เขาเขาเขาไปยังไงเขา ไปเข้าแถวละหมาดยังไงเดินทางของเขาไปยังไงบางป้าป้าลองเล่าให้ผมฟัง
ไป ไปกับรถเข็น
อืม
แล้วไปละหมาดมันเพื่อนเพื่อน ดีๆนี่ครับ
อืม
มันชอบไปละหมาด มันไม่
อืม
ไม่ลืมที่ละหมาดนี่
คือเรื่องละหมาดเนี่ยเขาไม่ลืมเลย
คนละเรื่องละหมาดเขาไม่ลืมเลย
อ๋อไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยนะ
ครับไป
อื มเดินทางจากนี้ไปมัสยิดเนี่ยมันมันก็หลายร้อยเมตรอยู่นะสักสองร้อยเมตรได้นะ
ได้ครับ
ทีนี้เขาไปละหมาดวันละกี่ครั้งที่มัสยิด
เวลามันอยู่อยู่บ้านนั้นไปทุก ทุกหาเวลาเลย
ถ้าเกิดไม่ติดกิจกรรมอื่นไม่ได้อยู่นอกบ้านเนี่ยอยู่บริเวณบ้านเนี่ยเขาจะไปทุกเวลาเลย
ทุกเวลา
อ๋อเขาอาซานได้ด้วยไหม
อันไหนนะ
อาซานอาซาน อาซานได้ด้วยไหม
ได้
ได้นะ
الله أكبر الله أكبر.
โอ้ ปะมีอะไรที่มีความปลื้มใจที่ เรื่องของบังอับดุลเลาะห์เนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อย ที่ดูแล้วว่า เราก็มีความรู้สึกยินดีอ่ะปลื้มใจแบบเนี้ย
ครับ
ลองลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีมีในเรื่องไหนที่อยากจะเล่าให้ฟัง
เราครับ
อืม
อับดุลลอฮ์นี่เราปลื้มใจมากครับ
อืม
แต่ มันพิการใจใจมันไม่พิการ
อืม
ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน คนปกติครับ
อืม
แล้วแต่ มันมันชอบ ให้
อืม
มัน มันชอบบริจาค
อื
ทำมัสยิดท่านอะไรมันชอบ
ม อืม
อ่า
ก็คือกิจกรรมของสังคมกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เป็นจิตอาสายินดีที่จะช่วยเหลือกับเพื่อนคนอื่นๆใช่ไหม
อันนี้มันยินดีครับ
อื
มันยินดีช่วยเพื่อน
ม
เพื่อน
อืม
เห็นว่าเพื่อนลำบากที่ไหนมันไปเยี่ยมทุก ทุกนั้นทุกคนครับ
ได้ไหม
ถอยหลังได้ด้วย โอ้ ธรรมดา เหมือนรถยนต์เลยนะรถคันนี้ แล้วตอนเดี๋ยว ตอน เกียร์มันนั้นมันเท่ากับเกียร์อะไร เท่ากับเกียร์หนึ่ง